ประมงคลองหลวงส่งเสริมเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ดูแลง่าย ตลาดต้องการ และสร้างรายได้ดี ประมงอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับฟาร์มกุ้งเหมาเหมาเครฟิช จัดอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรและผู้สนใจเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิช โดยนายณัฐพล ยิละไม้ เจ้าของฟาร์มกุ้งเหมาเหมาเครฟิช บอกว่า ตัวเองและภรรยามีความสนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดง จึงทดลองหามาเลี้ยง ลองผิดๆถูกๆอยู่ 8 เดือน จนกระทั่งมีการจับกลุ่มวัยรุ่นที่เลี้ยงกุ้งก้ามแดงมาแลกเปลี่ยนข้อมูล และวิธีการเลี้ยง รวมทั้งการสร้างตลาดร่วมกัน ปัจจุบันมีสมาชิกที่เพาะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงรวมตัวกันกว่า 10 คน สำหรับการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงไม่ยุ่งยากมากนัก ดูแลง่าย สามารถเลี้ยงได้ด้วยภาชนะหลายชนิด เช่น ขวดน้ำ กะละมัง ถังส้วม หรือบ่อดิน และมีตลาดรองรับแน่นอน ทุกวันนี้การเลี้ยงกุ้งก้ามแดงสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเดือนละ 40,000 บาท โดยราคาจำหน่ายขึ้นอยู่กับขนาดของกุ้ง อย่างขนาดกุ้ง 20-25 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม ราคา 700 บาท ขนาด 10-12 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม ราคา 1,000 บาท นายสมจิต ลีวงศา ประมงอำเภอคลองหลวง เปิดเผยว่า กุ้งก้ามแดงเป็นกุ้งที่ตลาดกำลังต้องการอย่างมาก โดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงเพื่อนำไปประกอบอาหาร เพราะมีลำตัวขนาดใหญ่และรสชาติอร่อย สามารถทำได้หลากหลายเมนู